กฎแห่งกรรมเรื่อง โลกจะพินาศเพราะอำนาจกิเลส ชีวิตของมนุษย์เรานั้นสั้นนัก วันคืนล่วงไปแล้ว จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี กาลเวลาได้กลืนกินอายุของมนุษย์เราทุกคน ให้เหลือน้อยลงไปทุกที บุคคลใดดำรงชีวิตอยู่ด้วยความประมาท ไม่ได้สั่งสมบุญไว้ ไม่เคยให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนา แม้ยังมีชีวิตอยู่ มีร่างกายที่แข็งแรง ก็ได้ชื่อว่าเหมือนคนที่ตายแล้ว เพราะเขากำลังเดินสวนทางกับกระแสแห่งความดี กาลเวลาที่ผ่านไปนั้น จึงกลืนกินทั้งชีวิตและคุณธรรมของบุคคลนั้นไป ชีวิตก็จะไม่ต่างอะไรกับสวะที่ลอยน้ำ มักจะล่องลอยไปเรื่อยๆ หาจุดหมายปลายทางไม่ได้ ส่วนชีวิตของผู้ที่ประพฤติธรรมะจนได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ได้ชื่อว่าเป็นชีวิตที่ประเสริฐ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า คนพาลมีปัญญาทราม กระทำกรรมชั่วอยู่ก็ไม่รู้สึกว่าได้ทำความชั่ว แต่เขาย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเหมือนถูกไฟไหม้ฉะนั้น ปัจจุบันนี้ โลกของเรากำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตหลายๆอย่าง รวมทั้งมหันตภัยทางธรรมชาติ ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่น ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล บางแห่งก็ตกมากไปประสบกับอุทกภัย แผ่นดินไหว มีมรสุมร้ายจากท้องทะเลโหมกระหน่ำพัดเข้าใส่บ้านเรือนพังพินาศ ได้รับความเสียหายกันไปทั่ว พ่อแม่พลัดพรากจากลูก เกิดโศกนาฏกรรม แผ่นดินถล่มกลบมนุษย์ทั้งเป็น บางแห่งอากาศหนาวเย็นจนแข็งตายกันเป็นหลายราย มหันตภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เป็นเพราะพฤติกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือว่าทางอ้อม จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามที ภัยต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้น ล้วนมีสาเหตุมาจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น โดยเฉพาะผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ไปประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ เพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ แสวงหาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น ทำให้ปัจจุบันนี้กระแสบาปอกุศลได้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ถ้ามีการทำบาปเพิ่มมากขึ้น เรื่องร้ายๆก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว เมื่อมนุษย์ควบคุมใจของตนเองไม่ได้ ก็จะส่งผลกระทบถึงบรรยากาศโลกไปด้วย เพราะใจของมนุษย์เริ่มร้อนแรงขึ้น รุ่มร้อนไปด้วยไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ และไฟคือโมหะ เมื่อไฟคือกิเลสเกิดขึ้นในจิตใจ ก็ย่อมเผาผลาญจิตใจให้เร่าร้อน บังคับให้คิดพูดทำในสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล กระแสบาปก็จะแผ่ขยายออกไปสู่คนรอบๆข้าง ไปกระทบใครก็ทำให้บุคคลนั้นได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วกลายเป็นมลทิน ความไม่บริสุทธิ์รุกเงียบไปในบรรยากาศของโลกใบนี้ ส่งผลให้อากาศโลก ขันธโลก สัตว์โลก ร้อนตามไปด้วย ธรรมชาติก็ผิดปกติ กระแสลมเปลี่ยนทิศ เกิดอัคคีภัยแผ่นดินไหว จนมีนักโหราศาสตร์พยากรณ์เป็นในเอาไว้ว่า ถ้าไม่รีบแก้ไข โลกนี้อาจจะถึงการอวสานได้ เรื่องของโลกาพินาศนี้ ได้มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกว่า โลกใบนี้จะถูกทำลายด้วยภัยสามอย่างคือ ถ้ายุคสมัยใดคนมีกิเลส คือโทสะมาก ก็จะถูกเผาไหม้ด้วยไฟบรรลัยกัลป์ หากผู้คนมีราคะมาก ก็จะเกิดอุทกภัย และถ้าคนมีโมหะมาก โลกก็จะเกิดวาตภัย ถูกลมพายุทำลายล้างไป สมัยที่เกิดความพินาศเพราะไฟนั้น ก็จะมีเทวดาชั้นกามาวจรที่เรียกว่า โลกพยูหะ จะมาให้สติมนุษย์ โดยแปลงร่างเป็นหนุ่มนุ่งผ้าแดง ปล่อยผมเผ้ารกรุงรัง ร้องไห้เช็ดน้ำตา เที่ยวเดินประกาศไปว่า ผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ล่วงไปแสนปีจากนี้จะสิ้นกัป โลกจะพินาศ แม่น้ำมหาสมุทรจะเหือดแห้ง และมหาปฐพี ภูเขาสิเนรุจะถล่มทลายพังพินาศ ตลอดถึงพรหมโลก ท่านทั้งหลายจงเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรมต่อกันเถิด จงบำรุงมารดาบิดา และเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้มีพระคุณกันเถิด พวกมนุษย์และเทวดาเมื่อได้ฟังข่าวที่น่าสะพรึงกลัวอย่างนี้แล้ว เกิดความสลดสังเวชใจ กลับมีจิตเมตตาอ่อนน้อมต่อกัน ตั้งใจสั่งสมบุญกุศล แล้วไปบังเกิดในเทวโลก ส่วนทวยเทพในเทวโลกต่างไม่ประมาท บำเพ็ญภาวนาจนได้ฌาน แล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลก เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง พระอาทิตย์ดวงที่สองก็ปรากฏขึ้น ทำให้กำหนดกลางวันกลางคืนไม่ได้ เพราะโลกสว่างตลอดทั้งวัน สัตว์โลกเริ่มล้มตายกัน น้ำในลำธารเริ่มแห้งขอด ต่อจากนั้นพระอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏขึ้น ทำให้มหานทีแห้งไปหมด และเมื่อดวงที่สี่ปรากฏขึ้น สระใหญ่ทั้งเจ็ดในป่าหิมพานต์ ซึ่งเป็นต้นแหล่งของมหานทีเหือดแห้งลงไปอีกไม่ว่าจะเป็นสระอโนดาตก็แห้งหมด วันเวลาผ่านไปอีกพระอาทิตย์ดวงที่ห้าได้ปรากฏขึ้นมาอีก โลกเริ่มร้อนระอุมากขึ้น จนน้ำในมหาสมุทรไม่มีเหลืออยู่เลย ทันทีที่พระอาทิตย์ดวงที่หกเกิดขึ้น ทั่วทั้งจักรวาลมีควันพวยพุ่งขึ้นมา บรรยากาศอัดแน่นไปด้วยควันมืดสนิท ครั้นดวงที่เจ็ดซึ่งเป็นดวงสุดท้ายบังเกิดขึ้น ทั่วทั้งจักรวาลมีเปลวไฟลุกโชติช่วง ภูเขาสิเนรุถูกไฟเผาไหม้ เปลวไฟลุกลามไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาไล่เรื่อยไปถึงสวรรค์ชั้นที่หก ไหม้ต่อไปจนถึงพรหมโลกไปจรดอาภัสสรพรหมทีเดียว สมัยใดที่น้ำทำลายกับให้พินาศนั้น ฝนจะตกไม่หยุดจนน้ำท่วมโลกแล้วฝนน้ำกรดก็จะตกไปทั่วตลอดจักรวาล เมื่อแผ่นดินหรือว่าภูเขาถูกน้ำกรดก็จะถูกกัดกินละลาย น้ำท่วมที่มีอานุภาพมากกว่าไฟไหม้ จะท่วมเรื่อยไปจนถึงพรหมโลกชั้นปริตตาภาอปมานาภาอภัสราปริตสุภาอปมาณสุภา ถูกทำลายย่อยยับทั้งหมดถ้าโลกพินาศเพราะลมจะมีอานุภาพร้ายแรงที่สุดสามารถพลิกแผ่นดินแล้วพัดให้กระจายไปในอากาศได้ พื้นแผ่นดินกว้างถึงหนึ่งร้อยโยชน์พังพินาศหมด แหลกละเอียดในอากาศ ลมจะหอบเอาภูเขาจักรวาลภูเขาพระสุเนรุขึ้นไป แล้วซัดให้กระทบกัน จนแหลกละเอียดเป็นผงธุลี แล้วยังพัดวิมานในสวรรค์ทั้งจักรวาลให้พินาศหมด มหาวาตภัยนี้จะพัดตั้งแต่ในโลกมนุษย์ไปจนถึงพรหมชั้นสุภกิณหาไปหยุดอยู่ที่ชั้นเวหพลาเมื่อโลกถูกทำลายแล้วจะได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ แล้วต้องใช้เวลาเป็นกับกับถึงจะเริ่มก่อตัวกันใหม่คือเริ่มมีโลกใหม่ มีพรหมลงมาเกิดมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวขึ้นมา มีสิ่งมีชีวิตมีสัตว์และสิ่งต่างๆตามมาอีกมากมาย มีต้นไม้ภูเขาบังเกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันซึ่งเมื่อการเวลาผ่านไปหลายยุคหลายสมัย จากประวัติศาสตร์ที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้อยู่ทุกวัน ที่เล่ามาคร่าวๆนี้ไม่ใช่ว่าโลกของเราจะถึงการอวสานในยุคนี้นะ แต่ชี้ให้เห็นว่าโลกจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับใจมนุษย์ของเราทุกคนนี้แหละ ถ้ามีใจที่ใสโลกนี้ก็ยังคงสดสวยเสมอ ตราบใดที่มนุษย์มีความเข้าใจกันมีความรักซึ่งกันและกัน ความเมตตาปราณีต่อกันด้วยความบริสุทธิ์ใจและจริงใจต่อกัน โลกก็ยังคงเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นไปอย่างไร อยู่ที่ใจของพวกมนุษย์เราทุกคนนี่แหละ ก็ขอให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์โลกใบนี้ไปด้วยกัน โดยให้เป็นโลกในอุดมคติของมวลมนุษยชาติ ด้วยการหมั่นทำความดีในทุกรูปแบบ ทั้งแบ่งปันให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา อย่าให้ขาด และช่วยกันทำหน้าที่กัลยาณมิตรแนะนำคนรอบๆข้างและหมู่ญาติพวกพ้องบริวาร ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมะ จะได้มีสุคติสวรรค์เป็นที่ไปกันทุกคนนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ